ในขณะนั้นเฟรมก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับในขณะนั้น เกมเพื่อนเรากันแคมป์โอ้นั่นคือเจ้าไปทางที่เดินตะลุมตะลุยไปไปมามาผลปรากฏว่า มันโอเค มันเกิดอะไรขึ้นไฟฉายตกลงไปบนที่พื้น แต่อีกชิ้นหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะไปทำนี่ละได้ของละ
ก็ได้หายไปกับกับดาวว่าฆ่าแล้วทำไมมันเดินวนไปวนมาอย่างนี้วะฮะนี่ยังเนี่ย กูเกลียดแม่งว่ะไอ้เหี้ย มึงรู้ป่ะ จังหวะนั้นอะจู่ๆอะกูไม่เห็นเหี้ยเลยกูหันมาทางซ้ายปุ๊บมันเกาะกูแล้ว
มันมาเร็วมากเลยตกใจหมด
เฟรมเด้งไอ้เหี้ย
อี
อ่า
ไอ้เปิดคลิปดิ
action
ไม่ถ่ายถ่ายถ่าย
action
แต่เพิ่งเปิดเพลงก่อน
เอาแล้วไม่พูดอะไรเหี้ย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับสถานศึกษาวันนี้เราจะพาไปเที่ยวโรงการร้างกันนะครับไป
โอ้ยเฮียเรามาจังเลยโอ้ยเฮียไอ้เหี้ยมาจัง
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ไปเอาได้พบอ่ะ
อ๋อผมพบหาย
ATR เฟลอะไรเพิ่ม
โอ้โอ้โอ้
อ๋อเหตุการณ์เพราะมึงกูไม่อยู่ใช่ไหมเกิดวันไหนใช่ไหม
โอ้เฮียละ อยู่ละ
เอ้ยมันจะสแกนเมื่อกี้อะตัวกูมองไม่เห็น
อุ้ยจำสแกนส่วนตัวไอ้เชี่ยคุณยัดโอ้โหนี่พันสี่
เอ้ย ค่าโฆษณาสองร้อย
มึงไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ยแต่กูเห็นบอกเฟรมอ่ะวาบหายไปต่อหน้าต่อตาเลยเว้ยแล้วมึงหันหลังกลับมาแล้วมันหายไปแล้ว
ต้องบอกก่อนอะ ไอ้เหี้ย
แล้วหลังบอกเฟรมมีหนอนมันกำลังเดินมาไอ้เหี้ย
กูหันไป กูหันกลับไป
หายตัว
หายตัวไอ้เหี้ยนอนไป
เฮ้ยเชิญไม่ได้เชิญไม่ได้ต้องออก
มันต้องออกก่อนอะ
ต้องนอน นอนก่อนไหมเหรอ
ต้องนอนก่อน
นอนอะไรนัดดีแล้ว เออว่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ขามคือมือก่อนไงเราไปวันที่สองอะแบบที่สอง
เพราะเมื่อกี้มันตื่นไม่ใช่เหรอ
เอา
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
นอนก่อนนอนก่อน แล้วก็เชิญมันไหม